จากสถานการณ์ที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ภายในประเทศ มีผู้ติดเชื้อกระจายไปหลายจังหวัด ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนภาคการเกษตร เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว กรมส่งเสริมการเกษตร จึงได้แก้ไขปัญหาโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดทำโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด-19 ในส่วนของการดำเนินงานนั้น สำนักงานเกษตรอำเภอ ได้จัดทำจุดเรียนรู้ต้นแบบ การปลูกพืชผักและสมุนไพรในครัวเรือนจำนวน 14 จุด ซึ่งเป็นตัวอย่างให้กับชุมชน เพื่อถ่ายทอดความรู้การปลูกพืชผักและสมุนไพรให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจ นอกจากนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดเลย และสำนักงานเกษตรอำเภอ ยังได้ร่วมมือกับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรืออกม.คัดเลือกผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เข้าร่วมโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด-19 โดยสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกพืชอายุสั้น ร่วมกับพืชผักและสมุนไพรที่ได้รับสนับสนุนจากโครงการได้แก่ ฟ้าทะลายโจร พริก มะเขือ มะละกอ แขบ้าน ผักหวานบ้าน มะรุม และผักปรังยักษ์ เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรได้มีพืชผักและสมุนไพรไว้บริโภคภายในครัวเรือน อีกทั้งยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน และผลผลิตที่เหลือสามารถแบ่งปันให้กับชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกับการบริหารจัดการการใช้น้ำอย่างประหยัด เช่น การใช้น้ำมือสองจากการอุปโภคบริโภค การให้น้ำแบบระบบน้ำหยดหรือมินิสปริงเกอร์ เป็นต้น อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรืออกม.จะเป็นผู้คัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการ ซึ่งมาจากเกษตรกรในแต่ละหมู่บ้าน เป็นตัวแทนผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่คนในชุมชน โดยจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้คือ เป็นคนที่มีความสนใจและสมัครใจ มีพื้นที่และแหล่งน้ำเพียงพอสำหรับปลูกพืชผักและสมุนไพร ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโครงการจำนวน 7 ชนิด รวม 16 ต้นต่อครัวเรือน สามารถให้คำแนะนำวิธีการปลูก ดูแล และการขยายพันธุ์ พืชผักสมุนไพรดังกล่าว ให้กับเกษตรกรรายอื่น เพื่อการขยายผลได้ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอ จะส่งมอบต้นพันธุ์พืชที่พร้อมปลูกให้กับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อแจกจ่ายและกระจายต้นพันธุ์พืชผักสมุนไพร สนับสนุนให้กับเกษตรกร และผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวจำนวน 3 ครัวเรือนต่อหมู่บ้าน โดยจังหวัดเลยได้รับการสนับสนุนพืชผักและสมุนไพรจากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเลย หรือเกษตรที่สูง
ค่ะจากที่ตัวดิฉันเองค่ะเป็นเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมานะคะ ครอบครัวดิฉันเอง คือเป็นครอบครัวสัมมาชีพ คุณตาคุณยายเนี่ยปลูกผักขายที่ตลาดค่ะ คือได้รับผลกระทบอย่างมาก เพราะว่านักท่องเที่ยวก็ไม่มีคนที่จะไปซื้อคนในอำเภอ ก็ไม่มาตลาดเลย เพราะว่า กลัวโรคติดต่อโรคโควิดนะคะ คนไม่กล้าที่จะออกจากบ้านนะคะ ได้รับผลกระทบมากจริงๆค่ะ จึงทำให้ครอบครัวดิฉันเองได้ ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เปลี่ยนมาเป็นปลูกผัก ไว้บริโภคเองแล้วก็เอาไว้ แลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมีอย่างนู้นเรามีอย่างนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อนบ้านก็จะได้ save ค่าใช้จ่าย ตัวครอบครัวดิฉันเองก็จะได้ save ค่าใช้จ่ายลง ค่ะ
ครับโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการดีๆนะครับแต่ ที่ นำมาปลูกไว้ที่วัดนะครับ ก็มีพืชสมุนไพรต่างๆนะครับใช้ รับประทานได้ประกอบอาหารได้ อนาคตข้างหน้า อาจจะถ้ามันได้ดีกว่านี้ก็จะนำร่องเป็นทำเป็นโครงการมีแนวโน้มว่าจะเป็นลักษณะโครงการให้มันเป็นโมเดลนะฮะ โครงการใหญ่ๆคือ ให้มีศูนย์เรียนรู้นะครับของพืชแปลงสมุนไพรนะครับที่แล้วก็ เอาไว้กินไว้ใช้แล้วก็ที่เหลือก็จำหน่ายได้นะครับครับผม
ทางการเกษตรเพิ่นได้ นำโครงการดีๆมาให้นะคะ เพราะว่าให้ปลูกสมุนไพร รักษา เบื้องต้นนะคะอย่างฟ้าทะลายโจรนะคะป้องกันไข้หวัดค่ะป้องกันไข้หวัดได้แล้วก็ อื่นๆหลายอย่างนะคะเป็นขมิ้นเป็นกระชายเป็นกับ ป้องกันท้องอืดอย่างใดเพราะว่าเบื้องต้นนะคะ ก็เป็นการดีแล้วก็ต่อไปถ้ามีโครงการแบบนี้เราก็อีมาขยายพันธุ์ให้ชุมชนของเราแต่ละ ชุมชนแต่ละหมู่แต่ละคุ้มเอานำไปปลูก เพื่ออีขยายพันธุ์ต่อไป
การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต จึงเป็นแนวทางที่สำคัญที่จะสามารถทำให้เกษตรกรผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ และสามารถประกอบอาชีพการเกษตรต่อไปได้อย่างยั่งยืน